สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะพบกันในรายการเดินหน้าประเทศไทย วันนี้กับดิฉันชนรัศมีงาทวีสุขค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกันนะคะกับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งหนึ่งประเด็นที่สำคัญนะคะที่ประชาชนคนไทยนั้นนะคะเห็นพ้องว่าวันนี้ประเทศไทยต้องปฏิรูปนะคะเราพูดถึงโจทย์ใหญ่นี้กันมาโดยตลอดหลังจากที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วจะมีอะไรที่เป็นหลักประกันว่าการปฏิรูปประเทศไทยจะยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะวันนี้พูดคุยกันค่ะกับคุณคำนูนสิทธิสมานโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะสวัสดีค่ะคุณคำนูนค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะเราพูดว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะเราจะต้องทำให้เป็นสังคมที่เป็นธรรมเราพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปประเทศเมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วจะมีอะไรที่เป็นหลักประกันว่าการปฏิรูปประเทศจะยังคงเดินหน้าควบคู่ไปกับการเมืองในภาวะปกติด้วยคะ
ครับ คือก่อนอื่นเนี่ยนะครับคือเราวิเคราะห์ว่ารากฐานของความขัดแย้งที่เป็นมาตลอด10 ปีเนี่ยนะครับสมุฏฐานจริงๆเนี่ยนะครับก็คือความไม่เป็นธรรมในสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแก้ที่รากฐานจริงๆก็ต้องมีการปฏิรูปประเทศมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คราวนี้การปฏิรูปประเทศการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ในระบบการเมืองปกติเนี่ยยากที่จะทำได้เพราะว่า จะต้องคำนึงถึงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งกฎหมายหลายอย่างเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับเรื่องภาษี
ค่ะ
เรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับ รัฐบาลที่มาจากระบบตามปกติเนี่ยยากที่จะดำเนินการไปได้เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยจึงเป็นฉบับแรกที่จะมีภาคที่4ว่าด้วยการปฏิรูป และการสร้างความปรองดองโดยเฉพาะมีจำนวนทั้งสิ้น21มาตรา
ค่ะ
นะครับก็จะมีอายุบังคับใช้เนี่ยนะครับอยู่เพียง5ปีเท่านั้นแล้วก็จะสิ้นสภาพไป สาเหตุก็เพราะว่าเราคงไม่สามารถจะปฏิรูปหรือสร้างความปรองดองกันได้ตลอดอายุรัฐธรรมนูญได้ถ้าเราคิดว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะใช้ไปถาวร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือให้มีอายุเพียง5ปีแต่ว่าถ้าเผื่อว่าหลังจาก5ปีแล้วเนี่ย มีการทำประชามติก็สามารถต่ออายุบทบัญญัตินี้ได้เนี่ยอีกไม่เกิน5ปี
ค่ะ
โดยสรุปก็คือเราให้มีกลไกเนี่ย เฉพาะในด้านปฏิรูปเนี่ยนะครับเป็นกลไกพิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะขับเคลื่อน การดำเนินงานทิศทางนโยบายและก็ร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับ เป็นองค์กรที่แยกต่างหากจากระบบบริหารราชการแผ่นดินตามปกติ นะครับเราก็เรียกว่า สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ แล้วก็ คณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับสององค์กร สององค์กรนี้ก็จะทำงานควบคู่กันไป สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นบอร์ดใหญ่
อืม
หรือเป็นสภาจะมีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น 120 คน โดย 60 คนหรือครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติชุดปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็
อืม
30 คนหรือ 1 ใน 4 เนี่ยมาจากสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติชุดปัจจุบัน ส่วนอีก 30 คนเนี่ยมาจากการเลือกมาจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง คุณสมบัติและก็วิธีการต่างๆเนี่ยจะกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศก็คือเป็นพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ
อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นกรรมการเหมือนบอร์ดบริหารที่ทำงานเต็มเวลามี
ค่ะ
15 คน เราเรียกว่าคณะกรรมการ ยุทธศาสตร์การปฏิรูปแห่งชาติมีทั้งสิ้น 15 คน ก็โดยความเห็นชอบโดยมติของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ที่จะเลือกผู้ที่จะทำงานเต็มเวลาเข้ามานะครับสององค์กรเนี่ยก็จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนทิศทางการปฏิรูปประเทศเนี่ย
ค่ะ
แยกต่างหากออกจากระบบบริหารราชการแผ่นดินตามปกติ
อืม
ผมแยกให้เป็น2 ทางนะครับ
ค่ะ
ทางหนึ่งก็คือเป็นนโยบายที่ไม่เกี่ยวกับการออกกฎหมายนะครับ นโยบายต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งจะต้องเกี่ยวเฉพาะในหมวดการปฏิรูปประเทศเท่านั้น นะครับไม่เกี่ยวกับ นโยบายบริหารราชการแผ่นดินของพรรคการเมืองที่เข้าเป็นรัฐบาลตามปกตินะครับ
อืม
นโยบายเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะเสนอต่อ นายกรัฐมนตรี เสนอต่อคณะรัฐมนตรี เสนอต่อรัฐสภาเนี่ยให้นำไปปฏิบัติ ถามว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยไม่ปฏิบัติได้ไหม
อืม
ตอบได้ว่าก็ได้ครับ แต่ว่าท่านก็ต้องชี้แจงแถลงเหตุผลต่อรัฐสภา
ค่ะ
ต่อสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ เพื่ออะไรครับ ก็คือเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นเหตุและผลของทั้งสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ และของคณะรัฐมนตรี แล้วถามว่าถ้าคณะรัฐมนตรีไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะครับ ถ้าสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเห็นว่าเรื่องใดที่ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ก็ให้มีมติยืนยันด้วยเสียง3 ใน 4 มติยืนยัน3
อืม
ใน 4 จากนั้นก็ นำเรื่องนั้นเนี่ยไปทำประชามติ
ค่ะ
ทั้งประเทศ ผลการประชามติออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะผูกพันคณะรัฐมนตรี และผูกพันสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
อืม
ต้องยอมรับผลอันนั้น อันนี้คือทิศทางในเรื่อง นโยบายต่างๆ ถ้าคณะรัฐมนตรีเห็นด้วยก็ต้องดำเนินการแล้วก็สนับสนุนงบประมาณ สนับสนุนกำลังคนต่างๆ อย่างเต็มที่
อืม
ส่วนในเรื่องของ ถ้าจะต้องออกเป็นกฎหมาย
ค่ะ
ก็ให้สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับจัดทำเป็นร่างกฎหมาย เสนอต่อรัฐสภา แต่แทนที่จะให้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับให้เสนอต่อวุฒิสภา ถ้าวุฒิสภาไม่เห็นด้วย ก็ให้ตกไป
ค่ะ
อันนี้ก็มอบสิทธิ์ให้กับวุฒิสภาถ้าวุฒิสภาเห็นด้วยก็ดำเนินการกระบวนการพิจารณาไปตามปกติ3วาระ
อืม
อย่างที่เราทราบกัน แล้วผ่านจากวุฒิสภาเนี่ยนะครับก็ให้ส่งไปที่สภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยจะลงมติได้เพียงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเท่านั้น
อืมอืม ค่ะ
ถ้าเห็นด้วยก็ กระบวนการก็ประกาศใช้เป็นกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าไม่เห็นด้วยก็ให้ส่งคืนกลับไปวุฒิสภา วุฒิสภา ถ้ายืนยันด้วยมติ2ใน3ก็ถือเสมือนหนึ่งว่าผ่าน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะดังนั้นชัดเจนว่ากลไกการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเนี่ยจะผ่านสภาขับเคลื่อนนี้แล้วก็ตัวคณะกรรมการยุทธศาสตร์นะคะทีนี้ใน
ใช่ครับ
21 มาตราที่ระบุถึงเรื่องการปฏิรูปเราเน้นไปที่การปฏิรูปอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะมีทุกด้านนะครับด้านกระบวนการยุติธรรมและกฎหมายด้านเศรษฐกิจซึ่งผมเข้าใจว่าทางกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็จะได้มีคณะกรรมาธิการเนี่ยมาชี้แจงผ่านรายการนี้เนี่ยก็คงจะ
ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้วันจันทร์วันอังคารก็ได้ชี้แจงไปแล้วซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ทางสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยนะครับที่ตั้งขึ้นมาตามเจตจำนงของ คณะคสช. และก็ตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 เนี่ยเขาก็ได้ขบคิดกันผ่านคณะกรรมาธิการ 18 คณะแล้วก็ได้ประสานกับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญส่วนหนึ่งก็นำไปบรรจุใน หมวดนี้ครับหมวดว่าด้วยการปฏิรูปจำนวนประมาณ
ค่ะ
20 มาตรา 21 มาตราเนี่ยนะครับก็จะมีในทุกด้านแต่งานเนี่ยมันไม่เสร็จภายใน 1 ปี
อืม
นะครับมันก็ต้องดำเนินการต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นไปตามเจตจำนงประการหนึ่งของรัฐธรรมนูญชั่วคราว
ค่ะ
2557 มาตรา 35 วงเล็บ 10 ที่เขียนไว้ว่าอย่างน้อยร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยก็จะต้องมีกลไกที่จะผลักดันให้มีการปฏิรูปเรื่องสำคัญต่างๆให้สมบูรณ์ต่อไป
ค่ะ ค่ะถ้าพ้น5ปีตามเวลาแล้วแล้วมาตรานี้ก็ต้องสลายหายไปเนี่ยนะคะ
ครับยกเว้นว่ามันยังไม่เสร็จจริงๆแล้วก็แต่ไม่เสร็จจริงๆในที่นี้จะต่อไปอีก5ปีก็ไม่ได้จะต้องไปลงประชามติ
เออ เออ
ซึ่งก็หมายถึงว่าประชาชนทั้งประเทศจะต้องเห็นคุณประโยชน์ของการคง บทบัญญัติในหมวดนี้เอาไว้ว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริงๆแล้วก็สภาขับเคลื่อนคณะกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยทำงานได้ผลจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต่อไปได้แต่ก็ไม่เกิน5 ปี
ดังนั้นใน ค่ะในกรอบเวลา 5ปีนี้ค่ะเราคาดหวังว่าประชาชนเองจะได้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมในการปฏิรูปบ้างคะ
ครับ สิ่งที่จะได้เห็นก็คือ สิทธิต่างๆที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าการจะเห็นเช่นนั้นได้ในหลายกรณีเนี่ยมันก็ต้องออกเป็นกฎหมาย
ค่ะ
เมื่อออกเป็นกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องไปผ่านกระบวนการนิติบัญญัติตามปกติแต่ที่เราบัญญัติให้มีกลไกพิเศษนี้ไว้เนี่ยก็เพราะเห็นว่า กฎหมายหลายอย่างเนี่ยถ้าไปผ่านกระบวนการตามปกติเนี่ยมันจะติดขัดในเรื่องคะแนนเสียงคะแนนนิยม
อืม
ของรัฐบาลของพรรคการเมืองที่จะต้องลงสมัครรับเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับจึงบัญญัติให้เป็นช่องทางพิเศษ
ค่ะ
อันนี้เป็นธรรมดาครับการปฏิรูปมันคือการเปลี่ยนแปลง
อืม
การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยมันกระทบคะแนนนิยม
ค่ะ
บางครั้งผู้ที่ลงมือทำเนี่ยต้อง เจ็บปวด
อืม
แล้วก็อาจจะไม่ได้รับความเข้าใจในชั้นแรก
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราเข้าใจครับทุกรัฐบาลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในอดีตเนี่ย ทุกรัฐบาลเวลาขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ผมจำความได้ก็มีการพูดกันถึงเรื่องภาษีมรดกนึกออกไหมฮะแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจะทำได้เพราะว่า
ค่ะ
ก็ติดที่ว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องคะแนนนิยมที่ต้องหวังผลในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นการแยกออกมาให้เป็นกระบวนการพิเศษเนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือในการบริหารราชการแผ่นดินตามปกติด้วยครับ
อืม นะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ชัดเจนแน่นอนก็คือว่าการปฏิรูปประเทศเนี่ยจะเดินควบคู่ไปหลังจากที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็กรอบเวลา 5 ปีนี่คือเบื้องต้นแต่ถ้าหากเห็นว่ามีประโยชน์จะเดินหน้าต่อไปในระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นหลังจากนั้นก็ทำได้
ก็ต้องมีการประชามติ
แต่ที่แน่ๆภายใน
ครับ
5 ปีจะไม่มีใครสามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงที่ทำให้การขับเคลื่อนไม่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ถ้ารัฐธรรมนูญยังคงบังคับใช้อยู่ก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ
ค่ะ นะคะเอาละค่ะวันนี้ชัดเจนนะคะได้พูดคุยกันกับคุณคำนูณสิทธิสมานนะคะการปฏิรูปประเทศนั้นแน่นอนนะคะว่าภาครัฐเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญแต่การปฏิรูปนั้นจะสำเร็จได้นั่นคือภาคประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะค่ะหมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยวันนี้แล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและก็รับฟังพบกันได้
ขอบพระคุณครับ
18 นาฬิกาทุกวันวันนี้ลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ